มาเดี๋ยวมา แต่งตัวชิลมากชิลมาก ชิลมาก
หนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าพี่เจจ๋าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ครับผม
อ่ะ
ตอบก่อน
อ่ะวันนี้ค่ะพี่เจ
ครับ
วันนี้ค่ะ เดินทางมาแจ้งความเรื่องอะไรยังไงคะ
ก็เรื่องที่มีคนมาโพสต์ถึงผมไม่ดีในเพจเพจหนึ่งนะแล้วมันดันมีรูปผม แล้วก็มีชื่อผมด้วย
อืม
ก็ส่งผลทำให้ก็มีคนเข้าใจผิดแล้วก็เข้ามาเม้นด่า แบบรุนแรงแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ทำให้ผมแบบกลายเป็นคนผิดอีกด้วยก็ยุยงปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมซึ่งโพสต์นั้นก็คือสืบเนื่องมาจากอดีต
เอ่อ โพสต์นั้นอ่ะคือมันมาจากมันมาจากเพจแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหน
อืม
เออครับผม
อย่างข้อความไหนมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องออกมาปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองอะไร
โอ้โห หลายอันมากครับเยอะมากๆเยอะมากๆเลยที่เห็นนะก็ไม่ได้มีพูดดีสักอันนะแต่ก็มีบางอันที่
อืม
ที่อ่านแล้วอ่ะคือเขาระบุตัวตนอ่ะว่ามันเป็นเรา
อืมอืม
คือถ้ามันอ่านเฉยๆแล้วมันไม่ได้ไม่ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเราก็โอเคแต่บางอันคือพูดแล้วดันมีชื่อเรา
อืม
ก็คือกลายเป็นว่าคนที่อธิบายมาในมามาในคอมเมนต์เนี่ยทำให้คนอื่นเข้าใจว่าเฮ้ยนี่มันพอร์ชนี่หว่านี่มันเป็นพอร์ชนี่เองตั้งแต่เพจที่เอามาลงแล้วว่ามีทั้งหน้าเรามีทั้งชื่อเราครับ
แจ้งเนี่ยน้องก็พูดไปกันหมดแล้วนะฮะว่า จุดประสงค์ที่มาแจ้งวันนี้คือเราไม่รู้ว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหนเรามาโพสต์นะครับน้อง ไอ จี ของน้องจริงๆหรือเปล่าไม่รู้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของตำรวจที่เขาจะไปสืบสวนสอบสวนนะครับแต่ที่แน่ๆคือมีรูปหน้าน้องอยู่นะ
อืม
น้องก็เลยเสียหาย
ครับ
นะครับแถมมีชื่ออีกแม้จะเป็นชื่อเล่นก็ตามเนี่ยนะครับนะครับกำลังจะบอกว่าถึงแม้เนี่ยนะครับในกระทู้จะไม่มีชื่อของน้องพอร์ชอยู่แต่การที่มีรูปอยู่เนี่ยนะครับมันทำให้คนเขารู้ว่าเป็นใคร
อืม
อันนี้ก็มีความผิดได้นะครับ
อืม
ต้นโพสต์เองเนี่ยถ้าผมไม่อ่านนะต้นโพสต์เนี่ยไม่ได้พูดถึงใครเลยนะ
อืม
แค่บอกว่าดาราชายคนหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม
นะครับแต่การที่เอารูปไปแปะเนี่ยปั๊บเนี่ยทำให้คนเข้าใจเลยว่าเป็นพอร์ช
อืม
นะครับ
เบื้องต้นที่จะตั้งข้อหาหรืออะไรยังไงคะ
ก็เป็นข้อหาหมิ่นประมาทครับแล้วก็ถ้าเอกสารมันเป็นเอกสารปลอมหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีเรื่องของการนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จด้วยนะครับตรงนี้ต้องดูก่อนนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจเขา
อย่างเกรียนคีย์บอร์ดโดนกี่คนคะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะว่าหลังจากที่มีข่าวออกไปก็มีคนติดต่อมาขอโทษขอโพยก็มีนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็บอกว่าน้องเขาผมก็ปรึกษากับน้องว่าอันไหนที่มันแบบพออะลุ่มอล่วยได้ก็ก็ก็ผ่อนปรนไปแต่บางอันมันหนักจริงอ่ะ
อืม
น้องไปทำร้ายร่างกายเขาอะไรเงี้ยมัน
อืม
มัน
อ๋อคืออันนี้คือตต่างจากโพสต์ต้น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 
มันทำให้ภาพน้องเสีย
ทางต้น
คือมันกลายเป็นเรื่องอื่นแล้ว
ไปเลย
คือ คือมันกลายเป็นเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในโพสต์แล้ว มันกลายเป็นเริ่มแบบ เริ่มมาขุดนู่นนี่นั่นมาว่า ซึ่ง สิ่งที่คุณพูดมาเนี่ย มันไม่ได้มีหลักฐาน แล้วผมรู้สึกว่าการที่คุณมากล่าวหาคนอื่นโดยไม่มีหลักฐานเนี่ย มันสามารถทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ แล้วผมก็จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยอะไรมากอยู่แล้ว ก็โดนว่าโดนอะไรมาเนี่ย ผมก็ ก็เฉยๆกับมัน เพราะรู้สึกว่าเออเดี๋ยวมันก็คงผ่านไป แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันมันเริ่มไม่ไหว เริ่มมีคนมาแท็กทีม เริ่มมีคนมาว่าผม
ผสมลง
ผสมโรงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งคุณไม่รู้ข้อเท็จจริง และคุณก็ไม่รู้ว่าไปฟังมาจากใครหรือเปล่า แล้ว เอามาพูดต่อเป็นเรื่องตลกสนุกสนาน ซึ่งตัวผมไม่ ก็พยายามจะตลกกับกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้น แต่บางทีมันก็ตลกไม่ออก บางทีมันกลายเป็นว่าทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง และวันนี้ซึ่งผมแทบจะไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย ผมก็ต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวผมเองครับ
ลุก
นะ เพราะว่าคือถ้ามัน ด่านิดหน่อยอ่ะอ่ะโอเค เริ่มเข้าใจได้ แต่คราวนี้อย่างที่บอกว่ามันมันกลายเป็นว่ามีเรื่องอื่น ขึ้นมาที่มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้กลายเป็นว่า มันมีคนเข้าไปปั่น เข้าไปปั่น ให้ผมดูแย่แย่ขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ย
อืม
ผิดประเด็นแล้ว เออคุณจะด่าคุณจะว่าอะไรผมอ่ะช่วยพูดเรื่องจริง หรือคุณช่วยมีหลักฐานในการที่คุณจะต้องมานั่งว่าคนอื่น ถ้าคุณไม่มีหลักฐาน คุณไม่สมควรพูด คุณไม่สมควรออกมาคอมเมนต์ให้มันเป็นเรื่องสนุกสนาน เพราะฉะนั้น ผมก็อย่างที่บอกผมก็ออกมาเนี่ยก็ ปกป้องปกป้องสิทธิ์ของผมนะฮะ ก็สำหรับคนที่ไปโพสต์ปั่นหรืออะไรอ่ะ คือผมมีหลักฐานหมด
อืม
ก็ยังไงก็รอรับหมายนะครับแล้วก็มาชี้แจงกันว่าคุณพูดถึงผมหรือเปล่า
อืม อ่ะ
ว่ายังไง ผมก็เจรจาได้ครับ ลองคุยดู
ก็คือตอนนี้คนบันเทิงน่าจะโดนอะไรแบบนี้เยอะมากสำหรับพอคงไม่ยอมแล้วใช่ไหม
ก็คงต้องไม่ยอม เพราะมันกลายเป็นเรื่องแบบ มันกลายเป็นเรื่องอื่น โยงเป็นเรื่องอื่น นู่นนี่นั่น คนออกมาแฉ ผมนู่นนี่นั่น กลายเป็น คือคุณไม่มีหลักฐานน่ะ คุณไม่ควรจะมานั่งพูดแบบนี้ แล้วหลังๆมามันเริ่มมีชื่อผม ขึ้นไปอยู่ในคอมเมนต์เยอะมาก กลายเป็นว่าอ่ะ คือมานั่งฟังตอนแรกอ่ะคนเขาคงรู้แหละว่าใคร แต่บางคนก็ปั่นจนคนมันรู้แล้ว
อืม
รู้มาก
คนเชื่อไปเลย
คนเชื่อไปอย่างนั้น กลายเป็นว่ากลายเป็นทุกคนมองผม
ภาพลบหมดเลย
เออกลายเป็นภาพลบแล้วผมก็ รู้สึกแย่ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะให้ให้ให้มันเป็นเรื่อง แต่บางทีเราก็ต้องปกป้องตัวเราอ่ะ บางทีถ้าสิ่งที่เราไม่ได้ทำเราก็ต้อง เราก็ต้องออกมาอธิบายนะครับผม อะไรมาก แล้วผมก็ไม่รู้ว่า ผมก็ยังไม่ได้ไปสืบมานะว่าสรุปว่าเขาโพสต์มาจากโพสต์ของเขาคือผมอะ เห็นมาจากเพจ นะผมก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่า เขาโพสต์หรือเปล่า อะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจก็ต้องให้เขาสืบดูอีกทีว่าสรุปว่ามันมาจากโพสต์นี้หรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าจริงๆแล้วตัวส่วนตัวผมเองอ่ะ ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้อง
อืมอืม
คือพี่ เลิกกันมาสี่ห้าปีแล้วอ่ะ
อืม
แล้ว สมมุติว่า เอ่อผมต้องไปว่าใครหรือไปว่าไปพูดถึงใครไม่ดีเนี่ย คุณต้องมีหลักฐานนะว่าผมทำ คุณจะมาว่าผมว่าผมไปทำในสิ่งที่ผมไม่ได้พูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ ยินดีถ้าเกิดว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าจะคุยกันปรับความเข้าใจอันเนี้ยโอเค ครับ
สรุปสรุปว่าเคส
คือเคสนี้น้องเขาไม่ได้ไปเอาผิดกับอดีตคนรักนะครับ แต่เขาจะเอาผิดกับคนที่ไปคอมเมนต์แล้วก็พูดเรื่องที่ไม่จริงทำให้เขาเสียหายครับ
ครับ
ชัดเจน
เพจเอาภาพน้องไปลงแล้วก็มีคนด่าเต็มเลย คือเริ่ม เริ่มเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากว่ามีแคปหน้าจอตรงนี้เอาไปลงในเพจแล้วก็เอารูปน้องเนี่ย ไปใส่ไว้ในในในกระทู้นั้นนะครับทำให้คนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นน้องพอร์ช ทั้งที่ต้นนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ครับ
ก็เลยไปคอมเมนต์ที่กับเรื่องเรื่องด่าให้รับความเสียหาย
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ยิ่งอันนี้อันนี้ก็จะ ชัดกว่าอันเนี้ยครับ
ถูกเวลาเป็นคนใช้ เฟซบุ๊ก เนี่ย
ใช่ถูก
ทีนี้เวลาเราจะกล่าวหาก็ต้องมีหลักฐานระบุไปเลยว่าเราจะกล่าวหาใครอย่างเงี้ย
ต้องต้องยืนนะไม่ต้องให้นั่งต้องต้องยืน
จะได้ไปอ่า ไม่ไม่ครับนั่งนั่งนั่งแล้วก็ยื่นให้ก็ได้ครับ
อ่ามีภาพมีภาพก่อน
เดี๋ยวนะครับหนึ่งสองสาม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ